สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นค่ะ
แต่ตรงนี้แดง
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
ๆมาถ่ายรูป
ถ่ายรูปเหรอคะ ถ่ายรูปอะไร ถ่ายรูปที่ไหน
บ้าน
อยู่รอบๆบ้านใช่ไหม แล้วพบกับโอลิในช่องอะไรคะ ฝากช่องหน่อยค่ะ อะไรนะ
โอริ Channel
โอลิ Channel กดติดตามหนูด้วยนะคะ สาสมพาไปค่ะ
<laughs>
<laughs>
Yeah, my yeah. My,
E de feu.
my, yeah. My.
<laughs>